สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น map ที่แปลกที่สุดใน Roblox เลยนะครับ คือ map ที่สามารถมี Roblox ใน Roblox ได้นะ เออโคตรแปลกเลย มันจะมีคอมใน Roblox ก่อนแหละ แล้วไปโหลด Roblox มาแล้วก็เล่น Roblox ใน Roblox ซึ่งโคตรเจ๋งเลยทุกคน กดไลค์ มา เป็นยังไงแล้วก็ไปเข้ากันเลย ดีอ่ะ น่าลอง เข้ามาแล้วยังไงต่อ เฮ้ย เสียงนี้เหมือนมากเลย ตึงตึงตึง โอเคมา ผมจอยตามเพื่อนมาเนี่ย เพื่อนผมยังเล่นอ่ะ ตรงนี้นะครับ เมื่อมาอุ๊บ มันก็จะแสดงโปรไฟล์ Roblox เราเลยนะ ให้เราใส่1 2 3 4ไปเลย โอเค แล้วเราก็จะเข้ามาใน Roblox ได้ เอ้ย ไม่ใช่ เข้ามาในคอมเลยนะ โอเค แล้วให้เรา มันจะมีแอปอยู่ตรงนี้ มีเครื่องคิดเลขด้วย ลองกดดูก่อน น่าสนใจ มันเหมือน Windows นั้นเลยอะเฮ้ย Roblox มันหารได้ด้วยเหรอ ลองดู setting Home เปลี่ยนเดสก์ท็อปได้เหรอ เฮ้ย เปลี่ยนได้ว่ะ เฮ้ย อย่างที่ของเทเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเข้า setting ใหม่นะทุกคน อะไรวะเขาพูดอะไรกัน อัปเดตต้องไม่มีอะไร มาเราจะมาดูบทนะ เอ้ย พอยต์ก่อน เอ้ย โคตรเท่ เขียนเลย ซาเอ้ย เท่ดี เฮ้ย สุดเกิน ดูบทกัน ดูบท เอ้ย กดมาเลย ให้ทายนะครับ ผมพิมพ์ว่าอะไร เฮ้ย นี่ไงมันบอกให้กด sub เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับทุกคน นี่นี่นี่จะกด sub ให้นิ้วโป้งเลย ให้นั้นเลย มา เราไปดูทีเด็ดกันเลย ก็ตัวเกมนะครับ มันจะไม่ได้อยู่ในนี้นะ ให้เราเข้ามาใน Google เลย แล้วเราก็จะพิมพ์ว่า Roblox โอเค แล้วก็เราก็ search ไปเลย มันจะมีวิกิพีเดีย แล้วก็ดาวน์โหลดไอเนี้ย Among Us ก็มา แต่นี่ของจริงนะ ดาวน์โหลด Roblox แล้ว มันก็จะกำลังดาวน์โหลดอยู่ โอเค Roblox ก็จะมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะคะว่ามันค้นหาอะไรได้บ้าง มันมี Do not top 25ด้วยว่ะ มันมี Google ใน Google ด้วยเหรอ Google เพื่อมาเราไปดูกันเลยว่า Roblox มันเป็นยังไง เพื่อนเราจะไปเล่นแบบ โอเคไป ไปเลย ไปมา เรามารีวิวกันเลย ฮะ ดูนี่ Roblox ใน Roblox ใน Roblox อย่าบอกนะว่า Roblox เอ้า เข้ามาแล้วยังไง ไม่มีไม่เห็นจะมีอะไรเลย เขาลืมเพิ่มมั้ง เรามาดู map ดังเลยอย่าง map Doors map Doors ใน Roblox ใน Roblox จะเป็นยังไงนะ คุณ น่าจะ ดี เฮ้ยมาแล้ว ประตู เปิดแบบนี้เลยเหรอ ซ่อนตู้ได้ไหมไม่ได้ อยากเจอลัชอยากเจอลัช มา
Bruh.
รู้รหัสเปล่าพี่ชาย ไม่รู้หรอกมั้ง ตัว B ตัว B ตัว B อยู่ไหน B9 หรือเปล่า ไหน B วะ ตัว B B6 นะ เฮ้ยคนนี้รู้รหัสเหรอ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรหรอก เขาเปิดให้แล้วช่างมัน เฮ้ยเฮ้ย อะไรเมื่อกี้ซีทีโพส ทำไมคนเล่นเยอะมากเลยทุกคน เฮ้ย ซีมันไล่แล้วหรือเปล่า ซีไม่ไล่ด้วยมันยืนอยู่แค่นั้นอะ ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิ้งแมปไว้ให้แล้วกัน จบแล้ว เอาแล้วก็มาเริ่มประตูหนึ่งใหม่เลย เราจะมาเอาออกจาก Roblox นี้เลย ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ ลิงก์ map ก็จะอยู่ที่คำอธิบายเลยนะครับ มีหลาย map อยู่นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน